สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Diablo 4 นะครับ วันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับอีเวนท์ที่ชื่อว่า Helltide และ Legion ครับ อีเวนต์แรกที่เราจะไปทำความรู้จักกันนะครับก็คือ Helltide นั่นเองครับ หรือที่หลายๆคนเนี่ยจะเรียกว่าฝนเลือดนั่นเองครับ โดยอีเวนต์นี้จะสุ่มเกิดช่วงเวลานะครับ ช่วงเวลาเกิดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละรอบด้วยครับ โดยที่พื้นที่เนี่ยก็จะสุ่มเช่นกันครับว่าจะเกิดในพื้นที่ส่วนไหน โดยผมแนะนำให้หาเว็บไซต์เพื่อดูพื้นที่แล้วก็ดูเวลาเกิดโดยเฉพาะเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดกันนะฮะ ข้อสำคัญเลยนะครับสำหรับเว็บไซต์เนี่ยจะบ่งบอกด้วยนะครับว่าพื้นที่ของกล่องที่เราต้องการเนี่ยเกิดอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ โดยเฉพาะกล่อง Mystery ซึ่งเป็นกล่องเป้าหมายที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่จะทำอีเวนต์ Helltide เนี่ยต้องการอย่างมากเลยครับ โดยที่กล่องพวกนี้เนี่ยจะสุ่มเกิดในแผนที่ โดยที่เราจะไม่เห็นใน minimap ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้หาเว็บไซต์เอาไว้ดูนะ โดยเว็บไซต์ที่ผมใช้ประจำนะครับก็คือเว็บไซต์ helltide.com ครับ แต่ผมจะไม่แปะใน description นะครับ เพราะงั้นทุกคนก็ไปหาใน Google กันเอานะ จุดประสงค์ในการลง Helltide หลักๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Material ที่เราเอาไว้ใช้ทำของครับ ซึ่ง Helltide เนี่ยจะมี Material ที่ drop เฉพาะใน Helltide อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้มาทำ Helltide กันนะครับ และที่สำคัญเลยคือเราจะสามารถเปิดกล่องของ Helltide ได้ด้วยครับ ซึ่งกล่องของ Helltide เนี่ยก็มีโอกาส drop ของ Legendary เยอะมากๆด้วยนะครับ เปิดครั้งหนึ่งเนี่ย drop 2-3 ชิ้นกันเลยทีเดียวครับ นอกจากของ Legendary ที่ drop เยอะแล้วครับ ก็ยัง drop ขวดยา Elixir เยอะด้วยครับ เอาไว้ไปปั๊ม EXP กันเพลินๆครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ช่วงแรกๆมากเลยครับที่ไม่มีอะไรจะทำ Helltide เนี่ยเป็นอีเวนท์ที่ดีมากๆเลยนะครับ วิธีการทำอีเวนต์ Helltide นั้นก็ไม่ยากครับ เพียงแค่จัดการ monster ได้ monster ก็จะ drop Cinder ให้กับคุณครับ ขอแค่เป็นจัดการ monster ภายในระยะ area ที่เป็นฝนเลือดเท่านั้นนะ โดยที่ผมจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยหาวงส้มกันไปเลยครับ เพราะว่าวงส้มเนี่ยนอกจากที่เราจะทำได้ EXP แล้ว เรายังได้ Cinder จากการเปิดกล่องของวงส้มด้วย แล้วก็ได้ Obol ไปสุ่มของด้วย เรียกได้ว่าทำทีเดียวเนี่ยได้หลายต่อเลยครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ในพื้นที่ Helltide เนี่ยจะมีกองแร่และก็พืชที่เป็นเฉพาะของ Helltide ด้วยครับ อย่างเช่นต้น Fiend Rose ที่เห็นในหน้าจอตอนนี้นะครับ ถ้าเรากดเก็บมันนะครับ นอกจากที่เราจะได้ Fiend Rose มาเป็น material แล้วเนี่ย เรายังได้ Cinder มาเป็นโบนัสเป็นของแถมด้วยครับ ซึ่งมันก็ช่วยทำให้เราเนี่ยเก็บ Cinder ได้ง่ายขึ้นเช่นกันครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเจอพวกกองแร่แปลกๆ หรือว่าต้นไม้แปลกๆเนี่ย ก็ให้กดเก็บเอาไว้ก่อนละกันนะครับ โดย Helltide ที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยจะมีเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะหมดเวลาไปครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะกะเวลาให้ดีๆนะครับว่าเราควรจะเอา Cinder เนี่ยไปเปิดกล่องตอนไหน ก่อนที่มันจะหมดเวลาและ Cinder เราจะหายไปครับข้อควรระวังอีกเรื่องนะครับก็คือเรื่องของการตายครับ ถ้าหากเพื่อนๆตายใน Helltide นะครับ Cinder ที่เพื่อนๆเก็บมาเนี่ยจะหายไปครึ่งหนึ่งเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ควรจะระวังให้ดีๆนะ มาที่เรื่องของกล่องกันบ้างนะครับ กล่องใน Helltide เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะมีโผล่ใน minimap ครับ ซึ่งเราสามารถดูได้ว่ากล่องนี้เป็นกล่องของชนิดอะไรครับ โดยที่ถ้าเราเดินไปถึงตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องจะระบุชัดเจนเลยครับว่ากล่องนี้ drop ของอะไร อย่างเช่นกล่องที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับ กล่องนี้เนี่ยจะ drop หมวก แล้วก็จะบอกได้ว่ากล่องนี้ใช้ Cinder เท่าไหร่ในการเปิดครับ แต่กล่องที่เราต้องการจริงๆนะครับมันไม่ใช่กล่องพวกนี้ครับ มันจะเป็นกล่อง Mystery ครับ ซึ่งกล่อง Mystery เนี่ยจะใช้ Cinder 250 ในการเปิดครับ แล้วก็จะสุ่มในการเกิดด้วย เพราะฉะนั้นเราควรจะหาในเว็บไซต์ว่ามันเกิดอยู่ที่จุดไหนกันบ้างครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดินหากันตาแตกแน่นอนฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ผมฟาร์มครบ 250 Cinder แล้วเนี่ย ผมไปเปิดกล่อง Mystery แล้วเนี่ยผมจะได้อะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกนะครับว่ากล่อง Helltide เนี่ยให้ Elixir เยอะมากๆเลยครับ และอีกอย่างผมก็ยังได้ Legendary มาถึง 2 ชิ้นเลยครับ อันนี้เนี่ยผมเปิดไปแค่กล่องเดียวนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมเริ่มเข้า Event Helltide ตอนที่มันเริ่มใหม่ๆเนี่ย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเปิดได้ประมาณ 3-4 กล่องกันเลยทีเดียวครับ ต่อมาครับได้แก่ Event Legion นั่นเองนะครับ ซึ่ง Event Legion เนี่ยจะเกิดทุกๆครึ่งชั่วโมงครับ โดยที่ถ้าใครยืนอยู่ใน World Map นะครับ ตัวของไอคอน Event Legion เนี่ยจะขึ้นใน Mini Map ด้วยครับ เพื่อบอกให้เรารู้ว่า Event Legion เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะ จากนั้นก็เปิด map ขึ้นมาครับ แล้วก็หาว่า Event Legion อยู่ที่ไหน แล้วเราก็วาร์ปไปจุดที่ใกล้ที่สุด เท่าที่เราจะวาร์ปไปได้เลยครับ และจากนั้นเราก็วิ่งต่อไปอีกสักหน่อยครับ ก็จะถึง Event Legion แล้ว ภายใน Event Legion เนี่ยจะมีกองไฟที่ช่วยเพิ่ม EXP ด้วยนะครับ ถ้าเรายืนแช่กองไฟนานเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้ EXP คูณมากเท่านั้นครับ โดยที่สูงสุดเนี่ยคือ 15%นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้เพื่อนๆไป Event Legion ก่อนที่มันจะเริ่มภายใน 2 นาทีนะครับ เพราะเท่าที่ผมลองมาครับ 2 นาทีเนี่ยเป็นเวลาที่เรายืนแช่กองไฟได้ max stack ของ EXP พอดีครับ โดยเมื่อเวลานับถอยหลังของ Event Legion จบลงครับ ก็จะมีฝูงมอนเกิดขึ้นมาเป็น wave ๆครับ ให้เราวิ่งเข้าไปเคลียร์มอนในแต่ละฝูงครับ โดยที่เราเนี่ยจะแยกกับเพื่อนๆก็ได้ครับ ก็จะยิ่งเร็วขึ้น โดยที่ฝูงมอนเนี่ยจะขึ้นแจ้งเตือนใน minimap ด้วยนะครับ เราก็จะสามารถดูได้ง่ายขึ้นว่าเราควรจะวิ่งไปที่ไหน หลังจากนี้ก็ดู gameplay ที่ผมลง Legion กันได้เลยนะครับ เวลาไปลงกับคนอื่นๆเนี่ยจะได้รู้งานครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าบอสใน 3 wave ได้ในเวลาที่กำหนด เราก็จะได้กล่อง 3 กล่องครับ เมื่อเราฆ่าบอสตัวสุดท้ายได้สำเร็จ แล้วสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ